สวัสดีครับ ผมไอแอมเต้จาก Great Wall Motor Angelway เชียงราย วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า HAVAL H6 กันนะครับ เจ้า HAVAL H6 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเทอร์โบ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 243 แรงม้า ส่วนแรงบิดอยู่ที่ 530 นิวตันเมตร พละกำลังขนาดนี้ทำให้ผู้ขับขี่ขับสนุกแน่นอนครับผม มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้า และมาพร้อมกับหน้าจอกลางแสดงผล 12.3 นิ้ว ทัชสกรีนลื่นไหลทีเดียวเชียว ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบาย มาพร้อมกับซันรูฟ HAVAL H6 ระบบท้ายไฟฟ้ามาพร้อมกับ kick sensor ท่านใดที่สนใจอยากจะมาทดลองขับกับ ไอแอม เต้ สามารถติดต่อหรือว่ามาที่โชว์รูม GWM Angelway เชียงราย ติดข้างกับปั๊มปตท. สี่แยกแม่กรณ์เชียงรายนะครับ ไว้พบกันนะครับ